สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ สมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยหรือภูแบตจัดแถลงข่าวเตรียมจัดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด และสัปดาห์หนังสือนานาชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นางสาวทิพย์สุดาสินชวานวัฒน์นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยหรือภูแบตได้กล่าวว่า งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด สนับสนุนโดย Book Walker ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Bookfluencer ผู้นำอ่าน ซึ่งยุคนี้ถือเป็นยุคทองของ Influencer หรือกลุ่มคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดและการตัดสินใจสามารถสร้างแรงดึงดูดหรือเปลี่ยนมุมมองความคิดให้กับผู้อื่น ในเรื่องของการอ่านก็เช่นเดียวกัน สมาคมมีความเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นผู้นำในการอ่านได้ เพียงแนะนำหนังสือที่ชื่นชอบ หรือส่งต่อให้กับผู้คนในสังคมได้ และคาดหวังให้ประเทศไทยได้ใช้การอ่านเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ในการขับเคลื่อนสังคมอย่างยั่งยืน ดังเช่นในประเทศต่างๆ อาทิ จีน ไต้หวัน และญี่ปุ่นที่รัฐบาลส่งเสริมการอ่านให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม มีนโยบายส่งเสริมนักเขียนในประเทศอย่างจริงจัง อีกทั้งยังใช้เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำหรับพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ในปีนี้นะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคม ไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห ห้าถึงเจ็ด ค่ะ ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ มีจำนวน เก้าร้อยห้า บูธ สามร้อยสามสิบสาม สำนักพิมพ์ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกาจากนั้นจะเริ่มเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วมงานค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา โดยในปีนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่ สาม วันแรกค่ะ ก็คือวันที่ สามสิบ มีนาคมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน เปิดให้บริการถึงเที่ยงคืน ส่วนวันที่ สองถึงเก้า เมษายนค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามปกติ
ค่ะก็รอบนี้อะค่ะธีมงานก็คือ Bookfluencer นะคะเป็นภาษาไทยคือผู้นำอ่าน เพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าการที่เราจะอ่านอะไรสักเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีแรงบันดาลใจ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีแรงบันดาลใจมาจากคนรอบข้างนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์สำคัญสำคัญในสังคมยกตัวอย่างเช่น เวลามีใครไลฟ์สด ถ้าเกิดอยู่หน้าตู้หนังสือเนี่ยเราก็จะชอบซูมดูว่าเอ๊ะเขาอ่านอะไรนะ หรือว่าครั้งที่แล้วอะค่ะที่ท่านอาจารย์ชัชชาติมาเปิดงานหนังสืออะค่ะ ท่านก็ไลฟ์สดไปด้วย แล้วก็ทุกเล่มที่ท่านซื้อตอนนั้นก็คือเป็นฮอตฮิตขายดีภายในงานเลย เราก็เลยคิดว่าเออรอบนี้เราก็จะมาสร้างอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับการอ่านให้เพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นไฮไลท์อะค่ะ ไฮไลท์หนึ่งของเราก็คือเราได้ partner หลักๆ อีกท่านหนึ่งก็คือ TikTok ค่ะ TikTok ก็จะมาร่วมกันสร้างแคมเปญ บี เค เค BookTok กับเราเพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะสามารถที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในด้านการอ่านให้กับคนอื่นๆได้เช่นกันค่ะ จำนวนบูธครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ามากกว่าเดิมเยอะมากค่ะ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อย บูธก็เราก็เดินกันอย่างสบายๆนะคะ รอบนี้มากกว่า เก้าร้อย บูธค่ะ ก็อาจจะพื้นที่เนี่ยทางเดินเราก็ยังเป็น สาม เมตรเหมือนเดิม แต่ว่าภายในฮอลล์อาจจะแน่นมากขึ้นค่ะ นอกจากภายในงานที่มีคนออกบูธแล้วก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่ส่งเสริมการอ่านที่จะมาจัดเสวนาหรือจัดกิจกรรมบนเวทีของเราเพิ่มเติมค่ะ รวมไปถึงรอบนี้นะคะ สมาคมบอร์ดเกมค่ะ ก็จะมาจัดเล่นเกมหรือว่าจัดเกมโชว์เกี่ยวกับบอร์ดเกม เพื่อที่จะให้คนที่สนใจบอร์ดเกมอะค่ะมามาเล่นด้วยค่ะ แล้วก็สามวันแรกค่ะที่เราเปิดถึงเที่ยงคืน ก็จะมีแคมเปญพิเศษสำหรับนักอ่านที่มาซื้อในวันนั้นสามารถมาจับสลากเพื่อแลกคูปองเงินสดไปซื้อหนังสือเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สองที่จะกลับมาจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ดังนั้นกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ เราก็อัดแน่นเต็มที่เลยค่ะ ก็สามารถติดตามกิจกรรมเยอะแยะมากมายของเราได้ในแฟนเพจไทยบุ๊กแฟร์นะคะ แล้วก็มาร่วมงานกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ